สวัสดีค่ะ แม่กิฟนะคะ จากเพจ Little Freya and the Family ค่ะ บ้านไหนนะคะที่มีลูกคิ้วบาง ผมบาง ฟังทางนี้เลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเคยได้ยินการนำดอกอัญชันนะคะ มาบดแล้วก็ทาที่คิ้วลูก เพื่อให้คิ้วลูกเนี่ยดกดำใช่ไหมคะ แต่ยุคนี้เนี่ยเรามีตัวช่วยประหยัดเวลาไปได้อีกเยอะเลยค่ะ อย่างลินละมุนเซรั่มนะคะ ของเขาเนี่ยมีทั้งแบบคิ้วแล้วก็แบบผมนะคะ ตัวกล่องเนี่ยน่ารักมากเลย นี่จะเอาให้ดู น่ารักมากเลยค่ะ
เห็นปุ๊บเนี่ยคืออยากลองหยิบมาใช้เลยค่ะ
เดี๋ยวกิ๊ฟจะสาธิตวิธีการใช้ให้ดูนะคะ
ตัวคิ้วเนี่ยมีชื่อว่า Eyebrows Baby Soothing Serum ค่ะ มาในรูปแบบแท่งแบบนี้นะคะ ปลายเนี่ยจะคล้ายพู่กันค่ะ ขนแปรงนุ่ม เวลาใช้เนี่ยเราก็หมุนปลายปากกาค่ะ จนเนื้อเซรั่มออกมา แล้วก็ทาที่คิ้วลูกน้อยได้เลย กิ๊ฟทาให้น้องเฟย่ากับน้องฟาเก้นเช้าเย็นนะคะ หรือบ้านไหนเนี่ยจะทาบ่อยครั้งกว่านั้นก็ได้นะ ก่อนหน้านี้ค่ะ สองคนนี้เป็นเด็กที่คิ้วบางมาก หลังใช้มาสักพักนะคะ สังเกตได้เลยค่ะว่าน้องคิ้วหนาแล้วก็ดกดำขึ้นค่ะ อีกตัวนะคะก็คือ Hair Baby Soothing Serum ค่ะ วิธีใช้นะคะ เราก็ปั๊มเซรั่มออกมาที่ฝ่ามือค่ะ แล้วเอามือถู หลังจากนั้นเนี่ยก็นวดเซรั่มลงบนศีรษะ ไม่ต้องล้างออกนะคะ กลิ่นเนี่ยหอมละมุนมาก เหมือนแป้งเด็กเลยค่ะ ของน้องฟาเก้นนะคะ ก็จะมีปัญหาผมบางผมร่วงตั้งแต่เกิดเลยค่ะ กิ๊ฟก็ใช้ลินละมุนมาตลอด ตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกได้ว่าผมลูกเนี่ยนิ่มลื่นแล้วก็ยาวไวขึ้นด้วยค่ะ
ที่กิ๊ฟเลือกใช้ลินละมุนนะคะ ก็เพราะหนึ่งเลยเขาใช้สารสกัดจากธรรมชาติค่ะ อาทิเช่นสารสกัดจากต้นกระบองเพชรนะคะ อุดมไปด้วยวิตามิน A B C ค่ะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับหนังศีรษะค่ะ และเขาเนี่ยก็เป็นแบรนด์แรกนะคะ ที่นำสารสกัดใบโหระพามาใช้ค่ะ ซึ่งช่วยลดการหลุดร่วงนะคะ ทำให้ผมเนี่ยเกิดใหม่ได้ไวขึ้น สำหรับผู้ใหญ่นะคะ ช่วยลดผมหงอกได้ด้วยค่ะ และยังมีพรีไบโอติกนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์แรกเลยค่ะ ที่ใส่ในเซรั่มอัญชัน ช่วยให้หนังศีรษะเนี่ยแข็งแรงกระตุ้นการสร้างรากผมให้เกิดใหม่ได้ไวขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีสารสกัดจากต้นอ่อนถั่วลันเตาค่ะ จากโปรตีนรังไหมแล้วก็ดอกอัญชันด้วยนะคะ ซึ่งก็จะช่วยบำรุงเส้นขนเส้นผมให้แข็งแรงค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็คือไม่มีสเตียรอยด์ค่ะ ไม่มีพาราเบนนะคะ มั่นใจในความปลอดภัยได้เลยค่ะ สอง ใช้ได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยนะคะ ผู้ใหญ่ที่ผมร่วงผมบางก็ใช้ได้นะคะ อย่างกิ๊ฟเนี่ยหลังคลอดมานะคะ ก็จะผมร่วงเยอะมากค่ะ ก็ได้ขวดนี้เนี่ยแหละค่ะ ใช้เช้าเย็นนะคะ ใช้ไปประมาณสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ ก็เริ่มเห็นผลแล้วค่ะ จะบอกว่าขวดนี้เนี่ยคุ้มมากค่ะ ใช้ได้กับทุกคนในบ้านเลยค่ะ เหตุผลที่สามนะคะ ก็คือใช้งานง่ายค่ะ แล้วก็พกพาสะดวกมากเลยนะคะ ใส่ในกระเป๋าได้สบายๆเลยค่ะ สองตัวนี้นะคะกิ๊ฟใช้ตั้งแต่น้องเฟย่าเลยค่ะ ใช้ดีจริงค่ะ ก็เลยใช้ต่อเนื่องค่ะ มาจนถึงน้องฟาเก้นเลย หากใครสนใจนะคะ เดี๋ยวกิ๊ฟจะแปะช่องทางการติดต่อไว้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะกิ๊ฟก็ขอตัวก่อนค่ะ ไว้มีไอเทมเด็ดๆ ไอเทมดีๆอะไรจะมาแนะนำกันอีกนะคะ บ๊ายบาย